สวัสดีครับ พ้อกันอีกคลิปหนึ่งแล้วครับ พอดีมาเห็นฝายใหม่นะครับ ฝายอยู่บ้านแวดนะ ฝายบ้านแวดนะครับ เพิ่นสร้างขึ้นใหม่นะครับ นะ ข้างหลังผมนะครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับ รอบๆทั่วไปนะครับผม เพิ่นกำลังสร้างขึ้นมาใหม่ ตอนนี้จากทาง ตอนนี้บ้านแวดนะครับ มันก็ทางมาทาง หมายความว่าบ้านแวดใหญ่ บ้านแวดน้อยนะ ตอนนี้แถวทางละออเพิ่นสิฮู้ดีนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศครับ ใหม่นะครับ ก็คือรถเพิ่นมาก่อสร้างนะครับ เป็นฝายน้ำล้นนะครับ ฝายน้ำล้น เป็นสำนักงานเพิ่นนะครับ นี่ครับ เป็นสำนักงานนะครับ รถกำลังก่อสร้างสำนักงานนะครับ เสียงน้ำไหลนะ เมืองเสียงน้ำไหล ฝายใหม่ครับ ขอบคุณครับ ครับ คุณเขาก็หาตกปลากันนะครับนะ ตกปลาได้บ่ได้ เดี๋ยวเขาไปเมือง เดี๋ยวที่ยางไปเมืองครับ ว่ามันตกปลาได้บ่ครับนะ ทางพี้ก็ทางมาบ้านกระแซงนะครับ บ้านกระแซงนะ อำเภอพยุ ตอนนี้ฝั่งน้ำเกี้ยงเป็นป่านะครับ เป็นป่าชุมชนนะครับ ฟังเสียงน้ำนะครับ ฟังเสียงน้ำนะ บรรยากาศเมืองนะครับ บรรยากาศ พุ้นนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าใต้เขื่อน ใต้เขื่อน ตอนนี้เขาจะตกปลา จะตกปลาใต้เขื่อนนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็ใส่แบบเอียงเพิ่นนี่ โอ้ นี่ใส่เป็นแบบอันนี้ ตรงปลาลงไปนะครับ มันได้บ่ได้ทะเมืองนะครับ พุ้นบรรยากาศ โอ้ บรรยากาศสุดยอดนะครับ เดี๋ยวเมืองตกปลาดินะ ไปเมืองตกปลา ไปเรื่องเขาตกปลา ตกปลา บรรยากาศท้องฟ้าแจ่ม ท้องฟ้าครึ้มนะ มาตกปลา ได้บ่ครับ
บ่ครับ
บ่
กำลังมา
กำลังมาบ่ เอาหยังเป็นเหยื่อนี่
เหยื่อเหม็น
เหยื่อเหม็น เหยื่อเหม็น โอ้ ปล่อยมันก่อน
จากมันกินแรง
มาตกซุมื้ออยู่บ่นี่
บ่ครับ มันเพิ่งเทื่อ
บ่ บรรยากาศ
ว่างค่อยมา
อยู่ในบ้านแวดนี่บ่
แม่น
เพิ่นมาตกปลา อันตกปลาเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ทันได้ เพิ่นกำลังมานะครับผม นี่ก็คลิปเพิ่น ไอ้บรรยากาศเพิ่นหากินแบบบ้านๆนะครับผม พี่น้องนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับผม ตกปลาเมืองนะครับ คนหมู่บ้านใกล้ๆเพิ่นมานะครับ ทางก็แคบนี่ <laughs> รถผมข้ามมา นี่ทางแคบเลยครับ เพิ่นบ่ให้รถใหญ่ผ่าน ให้แต่รถไถนารถหยังผ่านนะครับผม ต้นทางแคบๆนะครับผม ก็อันคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมนะครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ฝายน้ำล้นของบ้านแวดนะครับ สร้างขึ้นใหม่นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ